สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ มาเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยใน อี พี ที่เจ็ด กันต่อนะคะ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะพูดถึงสมุนไพรที่ใช้ในการดูแลดวงตาของเรานะคะ สำหรับอาการตาพร่ามัวหรือมองเห็นไม่ชัดนะคะ สามารถทำสมุนไพรสูตรนี้ในการรับประทานได้นะคะ เพื่อดูแลดวงตาของตนเอง ส่วนประกอบนะคะ หนึ่ง ก็จะมีฝักกระถินแก่สด หนึ่ง กำมือ ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ สอง ตะไคร้สด หนึ่ง กำมือ สาม ใบเตยสด หนึ่ง ใบ วิธีการทำนะคะ ก็คือให้นำสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนะคะนำสมุนไพรเนี่ยเทลงไปในน้ำ สาม ลิตร ต้มนาน ยี่สิบ นาที สาม นะคะ ก็คือจะกรองเอาแต่น้ำของมัน แล้วก็เอากากของมันนะคะออกไป วิธีการรับประทานนะคะ ให้ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็น ครั้งละ หนึ่ง แก้วกาแฟ หรือประมาณ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ดื่มต่อเนื่องประมาณ สามสิบ วัน ทั้งนี้ถ้าเกิดอยากปรับรสชาตินะคะ ก็สามารถเติมน้ำมะนาวหรือว่าน้ำผึ้งเล็กน้อยได้นะคะ สำหรับการดูแลตาพร่ามัวตรงนี้ ก็ขอให้งดอาหารแสลง ข้าวเหนียว ปลาเค็ม หน่อไม้ ของหมักดอง แอลกอฮอล์ บุหรี่ด้วยนะคะ